สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบแล้วนะพี่นะมีพาบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมจะส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ ไอ เอ็น สองห้าสามสามพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผมรายการที่หนึ่งเลยครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผมอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับองค์แรกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผม นี่ครับนี่รายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่ นี่ครับรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นะครับ เป็นเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการที่สองครับผม นี่ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่สองนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ต่อไปเป็นรายการที่สามเป็นรูปหล่ออ่าหลวงพ่อทบครับผมนี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่สาม นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่สามนะครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดปู่ทวดเป็นพิมพ์พระรอดรายการที่สี่เป็นหลังสอกอแบบนี้นะครับผมนี่รายการที่สี่นะครับเป็นปู่ทวด พิมพ์พระรอดแบบนี้เป็นหลังสอกอนะองค์นี้น่าจะเป็น ถ้าถ้าตอกหมุดด้านนี้น่าจะเป็นปีสี่หกนะครับไม่ใช่ปีสี่สี่นะครับผมอันนี้นะถ้าเป็นตอกหมุดใหญ่แบบนี้นะ น่าจะเป็นปีทางเป็นปีสี่หกนะครับผมหรือไม่นั่นก็นะแต่ไม่ใช่ปีสี่สี่แน่นอนครับผมนี่ องค์นี้นะไม่ใช่ปีสี่สี่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับผมองค์นี้หมายเลขสี่นะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะ ต่อไปเป็นหมายเลขห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขห้าครับผม นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขห้า ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟหมายเลขหกครับผม องค์นี้จะเป็นพ่อเงินท่ามะไฟ นี่ครับ หมายเลขหกนะครับผมองค์นี้ นะครับนี่ องค์นี้หมายเลขหกครับผมนี่ เห็นพอเงินท่ามะไฟนะครับผมนี่หมายเลขหก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นครับผม ปิดตาพิมพ์ปั้นหมายเลขเจ็ดครับผม นี่ครับ นี่ นี่นะครับ นี่เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นองค์นี้นะครับผมนี่ หมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขแปด หมายเลขแปดเป็นสมเด็จอานักเลงโตหลวงพ่อท่าวัดกระบอกคุณพึ่งนี่ หมายเลขแปด นี่ นะครับเป็นสมเด็จนักเลงโตหลวงพ่อท่าวัดกระบอกคุณพึ่งหมายเลขแปดนะครับผมนี่ ต่อไปเป็นปิดตาปิดตาหมายเลขเก้าองค์นี้จะเป็นปิดตาอ่าเขาเรียกว่าคล้ายๆปิดตายันยุ่งนะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ย องค์นี้หมายเลขเก้านะครับ นี่ นี่ครับ เนี่ย องค์นี้หมายเลขเก้านะครับผมนี่ นี่คล้ายๆปิดตายันยุ่งนะครับนี่หมายเลขเก้า นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยหมายเลขสิบครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อกลวย หลังหนุมานนะครับผมนี่หมายเลขสิบนะครับ นะครับองค์นี้หมายเลขสิบ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับผม นี่เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผม นี่ นี่ครับนี่ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสองก็จะเป็น อันนี้จะเป็นรูปหล่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น น่าจะเป็นทางหลวงพ่อเจ๊กนะพี่นะเนี่ย เนี่ยรูปหล่อฤาษีไหม นะครับ นะครับ เนี่ย หมายเลขสิบสองนะครับผมองค์เนี้ย นะครับ นี่องค์นี้หมายเลขสิบสองนะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามเป็นขุนแผนอา หลวงพ่อมุ้ยครับผมนี่ ขุนแผนหลวงพ่อมุ้ยหมายเลขสิบสาม นะครับนี่ ขุนแผนหลวงพ่อมุ้ยครับผมนี่ หมายเลขสิบสามนะครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งอรหังหลวงพ่อโอภาสีหมายเลขสิบสี่ กิ่งอรหัง หลวงพ่อโอภาสีครับผมหมายเลข สิบสี่นะครับผมองค์นี้ นี่ นะครับ นี่กิ่งดังนะครับผมหมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบห้าครับผม อ่าสมเด็จหลวงพ่อจ้อยครับผมนี่สมเด็จหลวงพ่อจ้อยเลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆมาเลยหมายเลขสิบห้านะครับ โอ้ย องค์นี้มี ลั่นนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่เป็นรอยลั่นนะ องค์นี้ครับไหนองค์นี้ไว้ก่อนนะพี่นะหมายเลขสิบห้าไว้ก่อนครับผมเห็นมีรอยลั่นเอาไว้ก่อน ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยครับผม นี่ นะครับ หมายเลข สิบหก นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยครับผมนะครับหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผมนี่เหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่ครับ หมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนหมายเลข สิบเจ็ดครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมหมายเลขสิบแปดครับผม เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนี่ นี่นะครับ นี่หลังเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะครับ นี่หมายเลขสิบแปดครับผมองค์นี้หมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญหล่ออ่าทรงไข่หลวงพ่อไปครับผมหมายเลขสิบเก้า นี่ เป็นเหรียญหล่อทรงไข่ หลวงพ่อไปครับผมหมายเลขสิบเก้านะครับผมองค์นี้หมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อหวันครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับ นี่เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อหวันนะครับวัดคลองคูณเป็นปีสองห้าห้าเจ็ดเลยนะเป็นปีลึกเลยนะครับนี่เลขโค้ดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะ นะครับ นี่หมายเลขที่ยี่สิบนะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อกวยครับผม นี่ นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดลอยองค์ครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสอง เป็นปู่ทวดลอยองค์ครับผม นี่ หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตครับผมหลวงพ่อโตหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นหลวงพ่อโตนี่ หมายเลขที่ยี่สิบสาม นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับนี่หลวงพ่อโต ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ นะครับ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นขุนแผน ขุนแผนเนื้อชินสองหน้านี่หมายเลขที่ยี่สิบห้านี่นี่นี่ครับ เป็นขุนแผนเนื้อชินสองหน้านะครับนี่ นี่นะนี่หมายเลขที่ยี่สิบห้า นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมนี่ นี่ครับ ต่อไปเป็น รูปหล่อพระพุทธชินราชหมายเลขที่ยี่สิบหก รูปหล่อพระพุทธชินราชหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นขุนแผนอุ้มนางหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นะครับ เป็นขุนแผนอุ้มนางครับผม หลังกุมารนะครับนี่หลังกุมาร นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดหมายเลขที่ยี่สิบแปด ครับรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับ นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางสัมภรสหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรส นะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม นี่หมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นรายการที่สามสิบก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่วัดเกตครับผม นี่ หมายเลขที่สามสิบนะครับผมองค์นี้ นะครับนี่องค์นี้หมายเลขที่สามสิบครับผมอ่าแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกนไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ